เอ่อเรียน ท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ สวัสดี ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาว Wongduen Chunthes ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนาสวรรค์นะคะได้รับคำสั่งย้ายให้ไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนสวนป่าแม่กะสี ตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องด้วยระยะเวลาช่วง ปิดภาคเรียน จึงขอ เอ่อกล่าวลากับ ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทางระบบออนไลน์ นะคะ แม้ว่า ตัว ของผอ.เองนะคะจะได้รับคำสั่งย้าย ไปที่โรงเรียนอื่นนะคะแต่ก็ยังคงอยู่ในกลุ่มโรงเรียนแม่เปิลเหมือนเดิมนะคะมี เรื่องใดหรือ ภารกิจไหน ที่ดิฉันสามารถที่จะดูแลช่วยแลช่วยเหลือ นักเรียนและผู้ปกครองที่โรงเรียนบ้านพนาสวรรค์ได้ ดิฉันก็ยินดีนะคะ ตลอดระยะเวลา สองปีหกเดือนสิบสองวันนะคะที่ได้อยู่ที่โรงเรียนบ้านพนาสวรรค์ ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะจากท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ ให้ความ เชื่อฟังนะคะเชื่อฟังครูเชื่อฟังผอ.นะมีความน่ารักมีความเปลี่ยนแปลงซึ่งมัน ส่งผลถึงความภูมิใจแล้วก็ความประทับใจของของตัวผอ.เองนะคะก็จะเก็บ เอาไว้ระลึกถึงกันนะคะ <coughs> ช่วงเป็นเป็นหวัดด้วยนะคะช่วงนี้ ก็ ก็ต้องขอใช้เวทีนี้ในการกล่าวลานะคะก็ไม่ต้อง มี พิธีรีตรองอะไรนะคะ ก็อยากเก็บไว้แค่ความรู้สึกดีๆความทรงจำดีๆที่มีให้กันนะคะก็ถ้ามี สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผอ.เคยล่วงเกินทั้งด้วย ความไม่ตั้งใจก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะผอ.ก็ต้องขอกราบขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะคะถ้าเจอกัน ที่แห่งหนตำบลใดก็ทักทายกันบ้างนะคะหน้าตาอาจจะ เป็นคนไม่ค่อยยิ้มแย้มนะคะแต่ถ้า ตลอดระยะเวลาสองปีนี้ท่านผู้ปกครองที่เราได้เคยร่วมงานกันหรือว่าพูดคุยกันก็คงจะเข้าใจว่าผอ.เป็นคนที่ไม่ได้ถือตัวอะไรนะคะทักทายกันได้นะคะแล้วก็ มีอะไรที่จะชี้แนะหรือบอกกล่าวก็ ผอ.ก็จะทำลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะคะ ไว้ฝากข้อความ หากันนะคะ ฝากความคิดถึงหรือข้อความส่งกำลังใจหรือข้อชี้แนะต่างๆตลอดระยะเวลาสองปีที่ สองปีกว่าๆที่อยู่ที่นั่นว่ามีสิ่งใดที่ควรที่จะ ปรับปรุงเพิ่มเติมก็ยินดีน้อมรับทุกคำติชมนะคะ โอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปลอดโรคปลอดภัย แล้วก็เด็กๆนักเรียนลูกๆที่รักของครูก็ขอให้เป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็ เชื่อฟังคุณครูด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ